ฟิสิกส์การแพทย์ก็ถ้าจากชื่อเลยก็คือเป็นการใช้ความรู้ความเข้าใจทางด้านฟิสิกส์เข้ามาช่วยทางการแพทย์เนาะแต่ว่าพอเราลองมาดูในแง่ของวิชาชีพจริงๆอะค่ะนักฟิสิกส์การแพทย์เนี่ยเขาก็จะทำงานอยู่ในแผนกต่างๆ ทางด้านรังสีวิทยาไม่ว่าจะเป็นรังสีรักษา รังสีวินิจฉัย แล้วก็เวชศาสตร์นิวเคลียร์นะคะ ก็จะช่วยทั้งในด้านการวางแผนการรักษา การประกันคุณภาพเครื่องมือต่างๆ รวมทั้งการศึกษาวิจัยต่างๆ แล้วก็โปรแกรมต่างๆ ที่จะมาช่วยแพทย์ในการรักษาคนไข้ให้มีความปลอดภัยมากที่สุดค่ะ ปัจจุบัน เอ ไอ ก็ถูกเอามาใช้ในหลากหลายสาขานะคะ ในทางฟิสิกส์การแพทย์ เอ ไอ ถูกเอามาใช้ตั้งแต่ในการวางแผนการรักษา การปรับปรุง workflow ของการทำงานของนักฟิสิกส์การแพทย์ให้มีความรวดเร็วมากขึ้น รวมถึงการ predict หรือว่าพยากรณ์ผลต่างๆ ที่เกิดขึ้นจากการรักษา ซึ่งหลักสูตรของเราก็เป็นหลักสูตรที่ให้ความสำคัญเกี่ยวกับการนำ เอ ไอ เข้ามาใช้ในการศึกษาวิจัยทางด้านฟิสิกส์การแพทย์ค่ะ ในช่วงที่ผ่านมานะคะ ก็มีอาจารย์แล้วก็นักศึกษาของหลักสูตรฟิสิกส์การแพทย์ปริญญาโทค่ะ ก็ได้มีการส่งผลงานเข้าไปประกวดรางวัลนวัตกรรมที่เมืองเจนีวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์ได้รางวัลกลับมานะคะ เป็นตัวอย่างของการใช้ เอ ไอ ในการพยากรณ์การเกิดข้อบกพร่องต่างๆ ของเครื่องฉายรังสี เป็นสิ่งที่ได้นำมาจากการเรียนรู้แล้วก็การทำวิจัยจริงๆในหลักสูตร แล้วก็เผยแพร่ไปสู่ระดับโลกค่ะ รวมถึงมีนักศึกษาของเราเนี่ยที่ได้รางวัลระดับโลกก็คือเป็นรางวัลมารีคูรี Fellowship นะคะ ซึ่งมอบให้กับนักศึกษาเพศหญิงที่ทำงานทางด้านนิวเคลียร์ นักศึกษาฟิสิกส์การแพทย์ก็เป็นนักศึกษาอีกหลักสูตรหนึ่งที่สามารถสมัคร Fellowship พวกนี้ได้ ปัจจุบันเราก็มีนักศึกษาสองคนแล้วนะคะ ที่ได้รางวัลระดับโลกรางวัลนี้ค่ะ ปัจจุบันเนี่ยนักฟิสิกส์การแพทย์ก็เป็นอาชีพที่มีความต้องการในตลาดสูงนะคะ เราสามารถทำงานได้ทั้งในคลินิกในโรงพยาบาลไปจนถึงทำงานในบริษัทเครื่องมือแพทย์ต่างๆได้ แล้วก็ถือว่าเป็นวิชาชีพที่ยังขาดแคลนอยู่ เรายังต้องการกำลังคนทางด้านนี้อีกมากนะคะ เพราะฉะนั้นน้องๆคนไหนจบการศึกษาปริญญาตรีทางด้านฟิสิกส์หรือว่ารังสีเทคนิคแล้วยังไม่แน่ใจว่าจะทำงานทางด้านไหนก็ลองศึกษาดูว่าฟิสิกส์การแพทย์เนี่ยจะเหมาะกับตัวน้องๆหรือเปล่า แล้วก็สามารถมาสมัครที่หลักสูตรของทางคณะแพทยศาสตร์ศรีสว่างควัฒน์ได้ค่ะ
ตอนนี้ฟิสิกส์การแพทย์ของเราเปิดรับสมัครอยู่นะครับ มาสมัครกันเยอะๆนะครับ